สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับวิวนะคะ วันนี้ก็จะมีรีวิวดีๆ แนะนำดีๆ มาให้เพื่อนๆ ได้ลองรับชมกันดูนะคะ คือตอนนี้วิวกินตัวไฟโตวี่ ตัวไฟโตวี่ตัวนี้นะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นดีท็อกซ์ล้างลำไส้นะคะ ก็จะทำให้ลดพุงได้ด้วยนะคะ ตอนแรกก็แบบว่าไม่เคยลองกิน แต่ว่ามีแบบว่าเพื่อนแนะนำมาให้ลองแบบลองดูเพราะว่าเขาแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบว่า มีเอ่อพุง อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ พอเขากินไปได้เดือนนึงเขาก็บอกเออผลลัพธ์ว่าเออขับถ่ายแบบว่ามันเป็นเวลาเป็นระบบมากขึ้น แล้วก็รู้สึกแบบว่า รู้สึกแบบ รู้สึกสุขภาพตัวเองดีขึ้นนะคะ แล้วก็ล้างสารพิษในร่างกายของเราด้วยเนาะ ค่ะ ลักษณะซองนะคะแบบเดี๋ยวจะแกะออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า มีโมเลกุลที่เล็กมากๆ เวลาเทลงไปในน้ำเนี่ย คือแบบคนปุ๊บเนี่ยละลายเร็วมากค่ะ ไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ คือบางแบบบางประเภทที่วิวเคยแบบลองทานมา เขาจะจับตัวกันเป็นก้อนแล้วคนยาก คือกินยากมากค่ะ แต่ตัวนี้กินง่ายมากเลยนะคะ กล่องนึงก็จะบรรจุนะคะ สิบห้าซองค่ะ สิบห้าซอง ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะ แบบกับการที่เราแบบเสียเงินแค่แบบไม่เท่าไหร่ ไม่กี่บาทเนาะ กับการแลกกับสุขภาพที่ดีของเราอะค่ะ ก็ ตัวนี้นะคะ วิวกินมาประมาณสองเดือนแล้วค่ะ แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ผอมลง แล้วก็ผิวดีขึ้น แล้วก็เวลาแบบไม่ไม่ไม่ทราบว่าเกี่ยวไหมกับคนอื่นนะคะ แต่วิวแบบว่ารู้สึกว่าจะแต่งหน้าติดมากขึ้น คือหน้าเนียนมากขึ้น เหมือนกับเราได้ล้างได้ดีท็อกซ์ของเสียออกไปทั้งหมดอะนะคะ ตัวนี้วิวจะกินก่อนนอนทุกคืนค่ะ ก็จะทำให้แบบว่าอ่าตื่นมาก็ขับถ่ายออกเป็นระบบนะคะ ส่วนเพื่อนถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สั่งได้ สั่งซื้อได้เลยนะคะ ตัวนี้ อ่า แล้วก็ที่ทราบมานะคะ รู้สึกว่าอ่าคนที่ผลิตตัวนี้เขาจะเป็นนายแพทย์ แล้วก็ แบบ คือแบบค่อนข้างที่จะดังอะเนาะ ตัวนี้จะเป็นกีวีนะคะ รสชาติก็โอเคนะ กินได้แบบว่าไม่เลี่ยน ไม่รู้สึกแบบ ไม่กินยากอะ บางตัวมันจะกินยาก มันจะเลี่ยนๆหน่อย ตัวนี้คืออร่อยเลย ค่ะ สรุปก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สั่งได้นะคะ ตามที่ขึ้นไว้เลยนะ กินเอ่อรักษาสุขภาพกันนิดนึง เพราะว่าสมัยนี้ก็ มันโลกเราเปลี่ยนไปเยอะอะค่ะ มันมีทั้งแบบออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย ก็มีควัน มีฝุ่น มีอะไรอย่างเงี้ย เราคือเรารับสารพิษทุกวัน ก็ควรจะดีท็อกซ์รักษาสุขภาพร่างกายกันบ้างนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้วิวก็คงจะขอลาไป กินไฟโตวี่ก่อนนอน แล้วก็อาบน้ำนอนแล้วนะคะ ค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ